มาแล้วครับขั้นตอนการหั่นหมูของเรานะครับ
ดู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 
อันนี้เขาเรียกว่าหมูหันของแท้นะครับ โอ้โห มีทีเด็ดครับ
เนื้อเก้งเนื้อเก้ง ทีเด็ดเลย
น้ำจิ้มก็ทีเด็ดนะครับ
ลองชิมดูลองชิมดู อืม
ยอด
นะ ชิ้นน้อยแบบ
อืม หมู หมูหันนะหมูหมูหันหมูหัน
เออมันกำลังดี ตัวอะไรมัน
ยอด
อืม
แซ่บไม่แซ่บต้องลองดูนะครับ อือ
อืม
เป็นไงครับรสชาติ น้ำจิ้มอืม
ดีป่ะ
สุดยอดครับผม แซ่บ แซ่บครับ
มันนุ่มขนาดนี้ เออซื้อ
อืม
ซื้อเนื้อเก้งเนื้อกวางมาย่างอย่างนี้อร่อย
อืม
แต่มันน่าจะฉ่ำน้ำมันไม่เหมือนเนื้อหมูเนาะ
ยอดครับ อันนี้ก็เตรียมย่างอีกหนึ่งหีบนะครับ
โอ้หอมกระเทียมพริกไทยด้วยโชค
โอ้โห
ไทยดำหอม
เหมือนจะไหม้หรือเปล่าครับหีบนี้
ไม่อะโชค
กำลังดีครับผม กำลังดีเลย สุดยอด สุดยอด อืม
แกงร้อนอืม
ยอดครับ
ไฟหน้าจอขึ้นเบิดแหน่ถ่ายรูป
ยอด
อืม
สวยๆครับหีบสองผ่านไปนะครับ
ตัว
สุดยอดครับ
ต้มขนาดนี้โชคให้มันฉ่ำให้มันฉ่ำน้ำ
มือหั่นก็สุดยอดจริงๆครับ ฉ่ำมากๆวันนี้เราอยู่กับช่อง Big Sub Channel นะครับซับเกษตร โอ้โหมาชิมกันสดๆเลยครับวันนี้ ต้องบอกว่า สุดยอดครับ สามสิบผู้ติดตามนะครับสามสิบ subscribe แล้วโอ้โหน่าจะไปได้สวยมากๆ
ฉลองสามสิบ subscribe
วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีครับ ฉลองสามสิบ subscribe นะครับ โอ้โห สุดยอด
โอ้โหต้องกินข้าวเหนียวอะไร
เตรียมครับ ข้าวพร้อม ทุกอย่างพร้อมครับ
หอมเนี่ยเนาะ
มือหั่นสุดยอดครับ
หอม
โอเคไหวแล้ว
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ นั่งพร้อมหน้าล้อมวงกินข้าว ถึงเวลาครับนี่เลยครับเราทำมาตั้งนานเรารอเวลานี้นะครับผม น่าจะหิวกันน่าดู สุดยอด อย่าลืมฝากกด sub กดติดตามกด subscribe ด้วยครับช่องโชครวมมิตร Channel เลยนะครับอันนี้ก็เป็นช่อง Big Sub เกษตรนะครับฝากติดตามอีกหนึ่งคนครับ สุดยอด ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับผมติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ